นกของฉันนะอยู่ในวัยขยายพันธุ์แล้วนะทุกคน ตอนแรกที่เคยพูดเอาไว้ว่าไม่แบ่งหรอกอยากมีเยอะๆ แต่ทุกคนตอนเนี้ยมันโคตรเยอะ เป็นลูกอ่อนลูกป้อนก็ประมาณเจ็ดตัวนะ ตอนนู้นนะแบ่งให้น้องที่ลพบุรีตัวหนึ่งแต่ยังไม่ได้เอาไปส่ง จนตอนนี้นะบินได้แล้ว แต่ถ้าน้องผ่านมาเห็นคลิปนี้นะ ให้เตรียมอุปกรณ์ตามคลิปนี้ให้เรียบร้อย พร้อมแล้วทักมาหาพี่ได้เลย แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไปส่งให้ วนกลับเข้ามาเรื่องนกของฉันต่อ ตอนเนี้ยมีไข่อยู่ในรังอีก แล้วบ้านอะบ้านนกอะก็หลังเล็กลงแล้วอะถ้าเทียบกับประชากรนกที่มีอยู่ในตอนนี้นะ ก็เลยแผนแผนเอาไว้สองแผน แผนที่หนึ่งก็คือนกฉันน่ะมันเชื่องใช่ไหมมันไม่กลัวคนใช่ไหมแต่พอมันมีลูกอะมันดุไงบวกกับความไม่กลัวคนนะ ทีเนี้ยพอคนเดินเข้าไปใกล้อะมันบินโฉบหัวเอาเลยนะดูแบบขั้นสุดไงก็เลยแผนเอาไว้ว่าจะแยกบ้านนกที่อยู่กันเป็นคู่ๆออกเพื่อเลี้ยงต่อในเชิงพาณิชย์แล้วก็เอาเด็กๆในวัยกำลังโตเนี่ยออกมาเป็นชุดรับแขกอันนั้นก็คือเป็นแผนแรกนะก็คือนกจะไม่ไปไหนนกจะอยู่กับเราครบทุกตัวเลย ต่อมาแผนที่สองก็คือมีใครอยากได้นกบ้านฉันไปเลี้ยงไหมถ้าอยากได้ไปเลี้ยงนะก็ต้องเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกป้อนแบบนี้เลยน้องจะติดเราจะผูกพันกับเราแต่นกเนี่ยเราไม่รู้เพศนะอาจจะต้องใช้วิธีการเจาะเลือดหรือสังเกตอะไรก็ไม่รู้ดูไม่เป็นเพราะว่าฉันเองอะฉันก็เลี้ยงไว้สิบเจ็ดตัวแล้วก็ไม่เคยตรวจเลือดเลยแล้วเขาก็ปิ๊งปังกันเองจนมามีลูกมีหลานให้ฉันเนี่ยนะแต่พอจะเลี้ยงแบบลูกอ่อนลูกป้อนนะก็ต้องมีอุปกรณ์นะอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมในการเลี้ยงลูกป้อนแบบพ่อแม่ที่พร้อมเลี้ยงลูกแบบติดแกรมต้องเตรียมอะไรบ้างหนึ่งเลยนะก็เป็นตู้ควบคุมอุณหภูมิเพราะว่านกจะเจริญเติบโตได้ดีไม่ต้องมาคอยกังวลคอยพะวงว่าจะร้อนเกินไปหรือเปล่าหรือว่าจะเย็นเกินไปหรือเปล่าอุณหภูมิเนี่ยก็สามารถตั้งได้ในอุณหภูมิที่พอดีพอเหมาะถ้าเลี้ยงแบบครัวเรือนนะก็ไม่ต้องใช้ตู้ใหญ่เท่าของฉันก็ได้เดี๋ยวลูกคุณนะจะว้าเหวนะข้อสองอาหารลูกป้อนเป็นอาหารสำหรับนกเด็กนะเอ๊ะแล้วทำไมต้องใช้อาหารสำหรับนกเด็กก็เพราะว่าในอาหารนะมันจะมีสารช่วยย่อยที่เหมือนอาหารออกมาจากปากแม่นกอะเธอหลานบอกมาแล้วนกนะก็ชอบซะด้วยโตแล้วก็ยังชอบกินนะสามนะก็คือไซลิงป้อนอาหารที่ต้องมีอุปกรณ์เสริมให้แบบลูกๆเขาจะได้ทานง่ายอะไรง่ายอะไรอย่างเงี้ยสี่นะขี้เลื่อยเอาไว้ซักฉี่ซักอื้อแล้วก็ต้องคอยเปลี่ยนอยู่บ่อยๆนะไม่งั้นจะเป็นสาเหตุของเชื้อโรคได้และนกที่เป็นลูกป้อนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นนกที่ผ่านการฟักผ่านการดูแลจากคุณพ่อคุณแม่มาประมาณนึงแล้วนะคะเราถึงได้แยกออกมาป้อนมั่นใจมากว่านกแข็งแรงสุขภาพดีอ้วนถ้าใครอยากได้นกไปเลี้ยงที่เป็นนกบ้านของฉันนะก็ไปเตรียมอุปกรณ์ตามที่ฉันบอกและสินสอดของน้องนะก็คือสี่ใบเทาทอนหนึ่งใบแดงแล้วเพื่อนไม่ต้องเอาฟาร์มโน้นฟาร์มนั้นฟาร์มนี้นะบ้านในหนึ่งในสองในสามในสี่มาขิงเรื่องราคานะถ้าถูกใจลูกป้อนที่ฉันก็รับราคาของฉันนะจ๊ะนี่ก็คือทั้งสองแผนที่วางเอาไว้ประมาณนี้